ครับแล้วก็นี่เป็นชุดไฟจาก lightfox นะ ส่งมอบให้กับพี่อุ๊ด
ขอบคุณครับ
นี่รับไปครับพี่
กี่ชุดเนี่ย
หนึ่งชุดครับ
<laughs> อ่า
ใช่แล้วเราหาแสงมาให้เพื่อนเดี๋ยวถ้าเราบอกว่าเรามาใส่ไฟเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
อ่า <laughs>
lightfox WL 20 วัตต์นะตอนนี้จริงมันเป็นชุด2หลอดชุดละหนึ่งคู่
อ่า หนึ่งคู่มันจะมีหนึ่งคู่ในหนึ่งกล่องนะคะในหนึ่งชุดของเขานะคะ
สีนี้ ใช่ หนึ่งเซตอย่างเงี้ยเราสามารถใส่ได้2อัน
ก็สิ่งที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีไฟสองดวงนะคะในหนึ่งชุดของเขานะคะแล้วก็จะมีอ c เซสซอรี่นี่อ c เซสซอรี่ก็จะมีตัวนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะตัวนี้มันคืออะไรคะพี่เขียว
ตัวนี้เป็นตัวคิ้วข้างเนี้ย
อ่า
กาดเหรอเหมือนประมาณว่า feel แบบหา เขาเรียกว่าให้มาเปลี่ยนเข้ากับ character ของตัวเองเราชอบสีส้มเราใส่สีส้มเราชอบสีเหลืองก็สีเหลืองเราชอบสีดำก็ดำชอบสีแดงก็แดง
อ๋อ อ่า อ่า
เรียกว่าเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวโคมดาวไลท์ของเรานะโคมไฟของเรารุ่น
อ๋อ
1UX AT 393M นะเป็นรหัสของตัวไฟตัวนี้นะ
อืม
ตัวนี้เป็น LED จริงๆถ้าเป็นชุดสายไฟของเขาเองเนี่ยที่สำหรับเราติดตั้งรถยนต์เนี่ยเขาจะมาพร้อมขั้วกันน้ำตัวนี้ซึ่งจะเป็นตัวผู้มาเสียบกับตัวเมียตัวนี้ แล้วก็ติดตั้งผ่านมันจะมีชุดสายไฟก็จะมีรีเลย์แล้วก็มีชุดฟิวเรียกว่าชุดสายไฟถ้าไปติดตั้งคู่ใช้ได้เลยติดตั้งง่ายเลยอย่างรถยนต์ที่จะติดหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่จะติดคู่เงี้ย
อืมอืม
ก็ติดตั้งได้อย่างง่ายดายเพราะว่ามันจะมีขั้วไปยืนเข้าแบตเตอรี่เลยเราแค่เข้าบวกกับลบแล้วก็มีแค่เปิดสวิตช์เปิดปิดแค่นั้นเอง
อืม อืม
ในชุดสายไฟจะมีไหมครบแต่ว่า
อืม
ของเราเองเนี่ยเราแยกมาเป็นดวงดวงดวงมาติดให้เพื่อนๆรู้ว่ารถบ้านทั่วไปรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเนี่ยที่เราจะใช้เนี่ยกับแบตเตอรี่ของเรา standard ที่ติดมอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้ได้ไหมสว่างมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันมีชุดขายึดสเตนเลสพร้อมน็อตสเตนเลสทั้งตัวแล้วก็น็อตเปลี่ยนหน้ากากสเตนเลสทั้งตัวก็มีมาให้ครบ
อืมอืม
อยู่ในชุดนี้เลย
อืม
แหวนสปริงกันขายก็มีมาให้ครบในเซ็ตเลยครับไม่ต้องหาอะไรแล้ว
อืม อืมอุ้ย
กลางคืนอย่างรถบิ๊กไบค์เขาก็ใช้ที่เขามีนะรถบิ๊กไบค์ก็ติดได้เงี้ยบิ๊กไบค์เขาจะมี บิ๊กไบค์ใช้ยึด
ถ้าบิ๊กไบค์แนะนำก็ซื้อพร้อมชุดสายไฟไปเลย
ใช่ครับย้ำแล้วก็เข้ารีเลย์
ก็จะมี รีเลย์อะไรมาให้ครบ
ใช่
ผมใช่ยัง
นะ
อุ้ย
โอ้ย
นี่ไงนี่ไงมา
โอ้
ไฟแรงโอ้นี่ขนาดแบตมอเตอร์ไซค์ธรรมดาเนี่ย
โอ้อุ๊ด ไฟไหม
แน่นอนแน่นอน
แรง อันนี้ต้องปรับเอา
อืม
อันนี้ไม่ขนาดผ่านแบตเตอรี่ตรงนะไม่ได้นี่นะ
ไม่มีรีเลย์เนี่ย
อืม
ใช่
เออไม่ดีเลยแล้วไฟมันนี้อีก
อันนี้โอเคเนี่ยสองตัวแน่นอน เนี่ยลองกาวอ่ะเห็นไหม
เรายึดเข้าขานี่เห็นไหมขามันก็จะเป็นเหมือนบานพับเลยตัวนี้เราก็ปรับสูงต่ำขึ้นลงได้แล้วแต่เรา
อือหือ อืม
พอได้จังหวะเราก็ล็อกไปเลย
อ่า
ใช่